พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED Chapter sixteen.
วันนี้พลมีคุกกี้ความหมายดีๆมาฝากนะครับคุกกี้วอลนัทสไตล์จีนนั่นเองครับเพราะว่าวอลนัทเนี่ยเขาสื่อถึงความสุขภาพดีมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับซึ่งสูตรนี้นะครับเราจะใช้วอลนัทป่นแล้วก็วอลนัททั้งเม็ดมาด้วยนะครับหน้าตาสวยงามมากทีเดียวไปทำกันครับนี่คือวอลนัทนะครับที่เรานำไปอบและพักจนเย็นดีแล้วนะครับอบที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาเป็นเวลาหกนาทีหลังจากที่อบเสร็จนะครับพลจะเลือกวอลนัทที่เต็มเม็ดสวยๆออกมาสิบสองเม็ดนะครับเห็นไหมครับอยู่ด้านบนส่วนที่หักบ้างไม่เต็มเม็ดบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะนำเขามาป่นนะครับในเครื่องบดสับครับป่นทีละนิดนะครับอันนี้เป็นเหมือน spice grinder นะครับ เอาละครับวอลนัทป่นของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไข่ไก่ตอกใส่ชามไว้นะครับตีให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับเราจะแบ่งออกมาสองช้อนชาครับประมาณนี้นะครับสองช้อนชาเนี้ยเราจะแยกไว้เอาไว้ทาหน้าคุกกี้ของเราครับตรงนี้นะครับคุกกี้สไตล์จีนส่วนใหญ่นะครับใช้น้ำมันหมูเพื่อกลิ่นหอมนะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสที่เฉพาะตัวเพื่อนๆบางคนไม่อยากทานน้ำมันหมูหรือว่าอยากใช้เป็นเนยแทนกันได้เลยครับน้ำมันหมูนะครับน้ำตาลทรายตีให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะร่อนแป้งนะครับผงฟูเบกกิ้งโซดาและเกลือร่อนตามลงไปครับ ตามด้วยส่วนประกอบของวอลนัทที่เราป่นไว้ครับตีให้เข้ากันครับ ส่วนผสมจะออกมาในลักษณะเป็น crumble นะครับไม่ต้องตกใจครับใส่ไข่ไก่ส่วนที่เหลือนะครับแล้วก็ตีให้เข้ากันหลังจากตีให้เข้ากันนะครับเราก็ยังไม่ต้องห่วงนะครับว่าเขาจะไม่เนียนนะครับเดี๋ยวเราจะมาปั้นเขาเป็นก้อนๆครับเอาละครับใช้ได้แล้วครับเราชั่งน้ำหนักโดนะครับแล้วก็ลองหารสิบสองดูนะครับได้ก้อนละสี่สิบกรัมลองดูนะครับคุกกี้ของเราจะชิ้นใหญ่นิดนึงนะฮะปั้นเป็นก้อนกลมนะครับ เสร็จแล้วเราคลุมผ้าไว้สิบห้านาทีครับตอนนี้เราตั้งเตาอบนะครับได้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนครับ พักสิบห้านาทีทาไข่อบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนยี่สิบนาทีครับ คุกกี้ของเราสวยมากทีเดียวครับ เสร็จเรียบร้อยเตาอบปิดได้เลยนี่นะครับโหยน่าทานมาก คุกกี้เพิ่งออกจากเตาอบนะครับ อย่าเพิ่งไปรบกวนเขานะฮะเราให้เขาเย็นลงบนเตาอบสักประมาณ ห้า นาที เสร็จแล้วก็นำมาพักบนตะแกรงก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับน่ารับประทานมากๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เราทำนะครับ ก็อยู่ที่ชิ้นหนึ่งประมาณ สี่สิบ กรัม ขนาดที่แบบว่าเขาเสิร์ฟในคาเฟ่สวยๆเลยนะครับตรุษจีนนี้รับรองว่าเพื่อนๆมีคุกกี้อร่อยๆสวยๆรับประทานกันแน่นอนนะครับ แถมมีความหมายดีด้วย ทำเยอะๆได้เลยครับ เก็บในกล่องสูญญากาศได้ ห้าถึงเจ็ด วันสบายๆ มาดูเนื้อสัมผัสกันนะครับปึ๊บนี่ กรอบร่วนอร่อยมาก แนะนำครับ ลองทำกันดูนะครับ เฮงเฮงเฮงครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ